สวัสดีนักเรียนต่อไปเป็นสถิติตอนที่62ต่อ จาก <coughs> ตอนที่แล้วเนาะ ตอนนี้ครูจะ เน้นในเรื่องของการเปิดตารางให้เข้าใจเนาะ นักเรียนเปิด <coughs> เอกสารในหน้าที่349อยู่ทางด้านหลังคือเปิดตารางที่3ตารางที่3เป็นตารางค่าพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมาตรฐาน Z เปิดตารางตรงนี้เนาะ <coughs> นี่ <coughs> ตารางพื้นที่มาตรฐาน Z กำหนด Z เป็นตัวเลขจากตารางก็คือค่าลบอนันต์ถึง Z น้อยกว่า Z ก็คือ ลบทางนี้ คิดจากทางซ้ายมือไปเรื่อยๆไปทางขวามือจนกระทั่งถึงจุดค่า Z Z เป็นเท่าไหร่ก็แล้วแต่ตรงแก้ตรงกลางเป็น0ตรงนี้เป็น1เป็น2เป็น3เป็น4ส่วนมาตรงนี้ทางซ้ายมือก็ Z มีค่าเป็นลบ1ลบ2ลบ3พื้นที่เป็นระฆังคว่ำ เอเรียพื้นที่คิดจากแต่ทางซ้ายมือมาทางขวามือก็คือมาทางลบจากลบอนันต์ มาถึงค่า Z ว่าเท่าไหร่ นะพื้นที่แรงเงาตรงนี้ดำๆก็คือเป็นพื้นที่ที่เราคิด <coughs> ตามตารางนี้จากซ้ายมาทางขวามือเสมอเนาะ อ้าวสมมุตินักเรียนเริ่มตั้งแต่ ง่ายๆก่อนเนาะ สมมุติว่าเราเปิดตารางค่า z นะ เปิดตารางค่า z เจอโจทย์ข้อหนึ่งหา z น้อยกว่าหรือเท่ากับ ลบ 2.1 นะ z น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ 2.1 2.13 ก็3 z น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ 2.16 เริ่มนะ สมมติเราค่า z เท่ากับ น้อย สมม <coughs> ติว่าเราต้องการเปิดตารางค่า z น้อยกว่า หรือเท่ากับลบ 2.1 ลบ 2.1 ก็มาดูตารางค่า z ไล่ลงมา z ตรงนี้ใช่ไหม ลบ 3.4 ไล่ลงมาลบ 2.1 ลบ 3.0 ลบ 2.1 ตรงนี้ใช่ไหมนี่ตรงนี้ลบ 2.1 ลบ 2.10 ก็คือพื้นที่ 2.100 ตรงนี้ใช่ไหมก็เท่ากับ 0.0179 นะ เราก็ได้พื้นที่บอกว่าพื้นที่เท่ากับ 0.010179 พื้นที่ 0.179 แล้ว <coughs> จะให้เข้าใจยังไงก็ต้องเข้าใจวาดรูป อธิบายวาดรูปให้เข้าใจนะพื้นที่ตรงนี้ อันนี้ตรงนี้ z เป็น0 z เป็น1เป็น2อันนี้เป็นลบ1ลบ2อันนี้ค่า z เนาะ ลบ 2.1 ก็คือค่าติดลบนะอันนี้ลบ3ลบ 2.1 ก็มาทางซ้ายมือ ลบ 2.1 ก็คือลบ2แล้วตรงนี้อีกนิดนึงใช่ไหมตรงเนี้ย นะ จุดตรงนี้ก็คือลบ 2.1 พื้นที่มาจากลบอนันต์มาทางซ้ายมาซ้ายมาทางขวามือ น้อยกว่าหรือเท่ากับใช่ไหมน้อยกว่าหรือเท่ากับก็แสดงตรงซีกนี้ เท่ากับ ถ้าเราระบายพื้นที่ตรงนี้ก็คือพื้นที่ 0.0179 0.0179 นะ เนี่ยตรงเนี้ยความเข้าใจพื้นที่ 0.0179 ในเมื่อทั้งพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยคือ1หน่วย ทั้งหมดเนี่ยมี 1.00 ตารางหน่วยนะ พื้นที่เป็นตารางเนาะตารางหน่วย อันนี้ก็ 0.01 ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นร้อยละเอา100คูณก็ 100คูณเอา 0.0179 ถามว่าพื้นที่กี่เปอร์เซ็นต์100คูณ พื้นที่ก็ประมาณเลื่อนจุดมา2ตำแหน่งก็เป็น 1.79% หมายความว่าเราแบ่งพื้นที่ตรงนี้เป็น 100% 100% จะมีตรงนี้ก็คือ 1.79% นั่นเอง เข้าใจต่อไปข้อ2 z น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ 2.13 นะ นี่ 0.13 เพราะนั้นนักเรียนก็ดู <coughs> ลบ 2.1 ก่อน ตำแหน่งแรกลบ 2.1 ดูแบบเมื่อกี้นี้ ลบ 2.1 ก็คือ 0.0179 ลบ 2.1 ก็มาดูข้างบน2ลบ 2.1 2.1 2.10 2.11 ใช่ไหม 2.12 2.13 เอาจุด03บวกเข้าไปกลายเป็น เอาลากเส้นดิ่งลงมาใช่ไหม มันทัดทาบดิ่งมาก็ได้ก็ตรงค่าตรงนี้ เอ้ยถูกป่ะเนี่ยเอาเคลื่อนตรงนี้ นะไม่ใช่ตรงนี้เดี๋ยวขออภัย เราเอาทาบตรงนี้เลื่อนมาตรงนี้ใช่ไหมจุดตัดตรงนี้ปุ๊บค่าตรงนี้ก็คือ 0.0166 นะ 0.1 0.0166 เพราะฉะนั้นตรงนี้นะข้อนี้ เท่ากับพื้นที่เท่ากับ 0.0166 นะ 0166 พื้นที่ใต้เส้นโค้งถ้าเราวาดรูปเส้นโค้ง วาด ตรงนี้นะลบ 2.13 พื้นที่บริเวณตรงนี้ใช่ไหมก็เป็น 0.0166 หรือประมาณ 1.66% นะตรงเนี้ยหรือประมาณ เอาหรือเท่ากับ100คูณใช่ไหม จุด0166คูณได้100ทำเปอร์เซ็นต์ร้อยละ ก็ 1.66% มีพื้นที่สมมติทั้งหมด100ตรงเนี้ย 100% เนี่ย 100% จากนี่มานี่ 100% ก็มีอยู่ 1.66% ก็พื้นที่นิดเดียวตรงนี้เอง อ้าวข้อ2ต่อไปข้อที่3ว่าถ้า z น้อยกว่าเท่ากับลบ 2.16 ลบ 2.16 ก็เราก็เปิดดูลบ 2.1 ก่อนแล้วก็มาดูตรงช่องที่6ใช่ไหมลบ 2.1 ก็ดูอันเดิมลบ 2.1 เนาะ ตรงนี้ ขีดเส้นมา 2.10 2.11 11 12 2. จุดลบ 2.11 ลบ 2.12 ลบ 2.13 14 15 16 ตรงนี้ใช่ไหม16ไล่มานี่ ก็ดูตรงช่องจุด06 จุด06 เพราะว่า บวกเข้าไปก็จะเป็นลบ 2.16 เพราะนั้นพื้นที่ เท่ากับ 0.0154 ใช่ไหม ตัวนี้ 0.154 ถ้าเราวาดรูปได้ยังไงเอาวาดรูปนี้ปึ๊บ z เป็น0ตรงนี้ z เป็นติดลบลบ2ลบ 2.16 น้อยกว่าหรือเท่ากับก็มาทางซ้ายของอันนี้ เพราะนั้นพื้นที่ตรงนี้ก็คือ พื้นที่จุด0154 154นี่ นี้เป็นต้นนะ สมมุติ เราเอาข้อ 4 หา z น้อยกว่าถ้าน้อยกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2.1 อันที่5 z น้อยกว่า 2.1 ดูนะ ข้อที่ 4 z น้อยกว่าเท่ากับ 2.1 นะเราก็ ดูวาดรูปได้ นี่ z เป็น 0 1 2 2.1 ก็ประมาณนี้ 2.1 ใช่ไหม น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2.1 มีเท่ากับก็เป็นเส้นทึบ น้อยกว่าเท่ากับเป็นเส้นทึบ พื้นที่ที่น้อยกว่าก็ได้หรือเท่ากับก็ได้พื้นที่ตรงนี้นี่เอง เนี่ยเราก็ดูตารางนักเรียนก็ดูตารางนะ 2.1 ค่า z ไม่ได้ติดลบใช่ไหมค่า z เป็นบวก ก็มาดูเลื่อนมาดูเลื่อนมาดู เลื่อนมาดูนี่ 2.0 ใช่ไหม 2.1 คือตรงนี้ นะ 2.1 พื้นที่ 2.10 ก็คือ 0.9821 0.9821 เองใช่ไหมเห็นไหมตรงเนี้ย 0.9821 อันนี้ 2.1 นะน้อยกว่าหรือเท่ากับ 2.1 ก็เท่ากับ 0.9821 เพราะนั้นตรงนี้พื้นที่ เท่ากับ 0.9898 21 21 พื้นที่นี้ก็คือ 0.9821 หรือ 98.21% เนี่ยพื้นที่เยอะใช่ไหมจากนี่มานี่ อ้าว ทีนี้มาดู ข้อ 5 z น้อยกว่า 2.1 ไม่มีเท่ากับใช่ไหมไม่มีเท่ากับตรงนี้ จะต่างกันนิดเดียว ต้องเป็นเส้นประทำเป็นเส้นประ 2.1 ตรงนี้เป็นเส้นประไม่ใช่เส้นทึบนะเป็นเส้นประเพราะมันน้อยกว่าไม่มีเท่ากับ ตรงนี้เป็นเส้นประแล้วก็ระบายพื้นที่ น้อยกว่า 2.1 ก็พื้นที่ 0.9821 หรือ 98.21% ก็ได้ เนี่ยการเปิดตาราง อ้าวทีนี้ ถ้าอีกแบบหนึ่ง ถ้าครู ถามกลับอีกอันหนึ่งนะ แทนที่จะถาม น้อยกว่าหรือเท่ากับ ถามเป็น อีกซีกหนึ่งอีกด้าน นะถามอีกด้าน คือนี้ต้องการให้นักเรียนเข้าใจ อ้าว ข้อหนึ่ง เราหา z น้อยกว่าเท่ากับลบ 2.10 ทีนี้ถ้าเกิดหาทางซีกนี้ ทางซีกที่มากกว่า ถ้าเกิดหา z มากกว่าลบ 2.10 น่ะ นี่ก็เปิดตาราง z ลบ 2.10 เหมือนกันตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้คือ 0.00179 เราจะหาพื้นที่ตรงนี้ นี่พื้นที่ขาวๆอ่ะ พื้นที่สีขาวตรงนี้ต้องการหาคูระบายเป็นสีดำ ต้องการหาพื้นที่สีดำนั่นเองก็ต้องทั้งหมด1ก็จะต้องเท่ากับ1ตั้งลบด้วย ตรงนี้ใช่ไหมลบด้วยสีม่วง ลบด้วย 0.0179 ตั้งลบออกมาก็จะได้ค่า เพื่อความสะดวกครูใช้เครื่องคิดเลขเนาะ เอา1ลบด้วย จุด 0179 ก็เท่ากับเท่าไหร่ 0.9821 เห็นไหมแสดงว่าพื้นที่สีดำตรงนี้ มันคือ 0.9821 พื้นที่มากกว่า เพราะมันมากกว่าหรือเท่ากับก็มาทางขวามือ มาทางขวามือนะหรือ 98.21% ตรงนี้เนี่ยพื้นที่แรงเงาสีดำ เห็นไหมนี่คืออย่างนี้ นะ อ้าว <coughs> ลองเดียวกันข้อ2ข้ามไปเอาข้อ3ตรงนี้เราพื้นที่ z น้อยกว่าเท่ากับลบ 2.16 ถ้าเกิดหา z มากกว่า หรือเท่ากับลบ 2.16 ก็ต้องหาพื้นที่ ที่อยู่อีกซีกหนึ่งทางขวามือซีกสีขาวใช่ไหม มันก็จะเท่ากับเอา1ตั้งทั้งหมดพื้นที่1หน่วยตั้ง 1.00 ตั้งลบ ด้วยพื้นที่ตรงนี้ 0.0154 ได้เท่าไหร่อ่ะลบ 1.00 00 ลบด้วย 0.0154 มาตั้งลบกันสมมติอ่ะไม่ใช่เครื่องคิดเลข10ลบ4เหลือ6 9ลบ5เหลือ4 9ลบ1เหลือ8ชักลงมา9 1ชักไปก็ได้เป็น 0.9846 ตรงนี้สีขาวก็คือพื้น นี่ใช่ไหมพื้นสีขาวจากนี่มานี่เลยมานี่มากกว่าเท่ากับก็มาทางขวามือของนี้ แสดงพื้นที่ตรงนี้ ก็เท่ากับ 0.9846 วิธีคิดนะ เนี่ยเอา1ตั้งแล้วลบ <coughs> มา อย่างเช่นข้อ5ข้อ4ข้ามไปข้อ5ถ้าเกิดต้องการหา z มากกว่า 2.1 มากกว่า 2.1 ก็มาทางขวามือทางนี้ก็หาพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหม สีดำตรงนี้ นี่ก็เท่ากับเอา1ตั้งลบด้วยพื้นที่ตรงนี้ลบด้วย 0.9821 ออกมาก็จะได้ใช่ไหม ลบออกมาได้ลองทด 1.00 ลบด้วย จุด 0.9821 ตั้งลบกัน 10ลบ1เหลือ9 9ถูกยืมไป9ลบ2เหลือ7 9 2 7ต่อไป เอาหายตวง เอา9ลบ8เหลือ1 9ลบ9เหลือ0 0ก็ได้เป็น 0.0179 เพราะฉะนั้นพื้นที่สีดำตรงนี้คือ 0.0179 ประมาณ 1.79% นะ ตรงนี้ประมาณก็ 1.79% เพราะรวมกันแล้วสองรวมกันสีดำกับสีแดงม่วงเนี่ยสีดำกับสีแดงม่วงเนี่ยรวมกันแล้วต้องเป็น 100% <coughs> อ่ะ คงพอเข้าใจไหม นะ ถ้าหากว่าค่า z เป็นบวกก็มันก็ต้องจุดก็ต้องอยู่ทางขวามือถ้าค่า z เป็นลบมาทางซ้ายมือ นะ ทีนี้เวลาเราจะทำเราถ้าเกิดโจทย์มีค่า x หลักการก็เปลี่ยนจากค่า x เปลี่ยนให้เป็น ค่า z ค่ามาตรฐาน z แล้วจากค่า z ก็จะเอาเป็นตารางพื้นที่ ตารางพื้นที่ที่ต้องการ เปลี่ยนจากค่า x เป็นค่า z แต่ถ้าให้ค่า z มาแล้วก็ใช้ได้เลย นะ เนี่ยวิธีการคิดก็จะมีขั้นตอนอยู่แค่นี้ไม่ยากเรื่องนี้นะ ต่อไปก็จะเป็นพวกโจทย์พวกอะไรต่ออะไรบ้าง ฉะนั้นตอนนี้ให้นักเรียน ครูอธิบายให้นักเรียนเปิดตารางให้เป็นคิดว่าทุกคนเปิดเป็นแล้วเนาะ คงไม่ต้องมีการบ้านเปิดตารางอะมั้งเพราะว่าโจทย์มันก็มีอยู่แล้ว อ่ะเดี๋ยวให้นักเรียนลองทำการบ้านเปิดตารางสักหน่อยก็ได้ ให้ทำสัก5 นาที นะ ให้ทำสัก5 นาที อ่ะเดี๋ยวครูให้ทำสักนิดหน่อย ข้อ1อันนี้ SW จะทำเลยเนาะ ข้อ2ข้อ3ข้อ4 Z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  อ่ะ ให้ลองทำ z น้อยกว่าเท่ากับ1 z น้อยกว่าหรือเท่ากับ2 z น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ 1.5 z น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2.67 4 ข้อ เอาอีกข้อหนึ่งเอาข้อ5 z มากกว่าหรือเท่ากับ 2.5 2.5 นะ แบบนี้เนาะ ครับ กูวาดรูปคร่าวๆไปก่อนวาดรูป1อันนี้ z เป็น0 1 1ก็ทางนี้ใช่ไหม z น้อยกว่าเท่ากับ1สบายนี้หาพื้นที่ตรงนี้ ข้อ2 2ใช่ไหมอันนี้1อันนี้2 z น้อยกว่าเท่ากับ2หาพื้นที่ตรงนี้ จากนี่ถึงนี่ ข้อ3ข้อ3 ลบ 1.5 นี่0ลบทางซ้ายมือ ลบ 1.5 z น้อยกว่าเท่ากับก็พื้นที่นี้ ข้อ4นี่ทำเป็นพร้อมกันเลยเนาะ 2.67 0 ตรงนี้2นี่อันนี้1 2.67 2แค่นี้2 2.67 น้อยกว่าหรือเท่ากับ ซ้ายมือใช่ไหมทางซ้ายของ 2.67 น้อยกว่าก็ได้เท่ากับก็ได้มาทางซ้ายมือ ต่อไปข้อ5มากกว่าแล้วก็ 2.5 0 โอ้ตัวตรงนี้ 2.5 มากกว่าเท่ากับ 2.5 พื้นที่แรงเงาตรงนี้ ระบาย อ่ะนี่ลองเปิดตารางดู เปิดตาราง3หน้า349นี่แหละ เปิดตารางดู <coughs> อ้าว z น้อยกว่าเท่ากับ1 1ตรงไหน ลบไม่เอา1ใช่ไหมไล่ไป1 0.1ไม่เอา 1.0 ตรงนี้ใช่ไหม 1.0 เท่าไหร่ 1.0 ตรงนี้ z เท่ากับ 1.0 นะ ก็เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย นี่ 0.8413 ใช่ไหม น้อยกว่าเท่ากับก็เป็น พื้นที่ 0.8413 พื้นที่เท่ากับ 0.8413 นี่ โอเคเนาะถูก z น้อยกว่าเท่ากับ2 2คือตรงนี้ใช่ไหมZ เท่ากับ2น้อยกว่าเท่ากับก็เป็น 0.9772 พื้นที่นี้ก็พื้นที่ 0.9772 ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ระบาย นี่ ใช่ไหม 0.9772 ข้อ3น้อยกว่าเท่ากับ 2.6 แล้วก็7 2.6 นี่ก็ต้องมาดูช่อง 2.6 ตรงนี้ใช่ไหม 2.6 2.67 2.60 61 62 63 64 มาไล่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 มาเรามาดูคอลัมน์ 2.67 ช่องหมายเลข 07 นี่ใช่ไหมช่องนี้ นี่ก็ทาบลงมาทาบลงมา ให้เจอกันตรงนี้ปุ๊บเจอกันตรงนี้ใช่ไหม ทาบลงมาเจอนี้ตั้งนี่ 0.67 ไล่ทาบลงมา 0.07 ไล่ปื๊ดลงมา เป็น 2.67 ก็คือ 0.9962 ใช่ไหม ก็ได้เป็นพื้นที่ 0.9962 นะ เฮ้ย ผิด 0.999962 นะ962ลบ 1.5 นี่กูข้ามไปนะ นี่ตั้ง อ้าว z ลบ 1.5 เดี๋ยวจะว่าข้ามไปทำไมลบ 1.5 ข้อ 3ลบ 1.5 ลบ 1.5 ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย นี่ได้มองเห็นลบ 1.5 ลบ 1.5 ตรงนี้ก็คือ 0.0668 ใช่ป่ะนะลบ 1.5 น้อยกว่าเท่ากับก็เป็นจุด 0668 พื้นที่ตรงนี้ก็คือ 0.0688 นั่นเอง066 0668 พื้นที่ตรงนี้ 0.6 0.0668 ต่อไปข้อสุดท้ายนะ z มากกว่าหรือเท่ากับ 2.5 เราเนี่ยก็ต้องเปิดตรง z เท่ากับ 2.5 ใช่ไหม หาพื้นที่ตรงนี้ก่อนหาพื้นที่ตารางก่อน ตรงนี้ก็เกิดจาก1ลบด้วยตรงนี้ลบด้วยตารางค่าตารางใช่ป่ะ อ้าวตาราง z น้อยกว่า 2.5 ก่อน น้อยกว่า 2.5 ก่อน z 2.5 z 2.5 มีค่าเป็นจุด 9938 ใช่ไหม จุด 9938 จุด 938 เพราะฉะนั้น ตรงนี้คือ จุด 9938 ถ้าเราต้องการจะหา z ที่มากกว่าหรือเท่ากับ 2.5 ก็ต้องหาทางนี้ใช่ไหมมากกว่าทางขวามือมากกว่าถ้ามากกว่าก็ได้เท่ากับก็ได้เอา1ตั้งลบด้วยค่าตารางเพราะฉะนั้นพื้นที่ z มากกว่า 2.5 เท่ากับเอา1ตั้ง ลบด้วย 0.9938 1.00 ลบด้วย จุด 9938 ตั้งลบกันออกมา ก็เท่ากับเท่าไหร่10ลบ8เหลือ2เหลือ9 9ลบ3เหลือ6 9ลบ9เหลือ0ยืมไป9ลบ9เหลือ0ก็ได้เป็น 0.0062 นะทำเป็นร้อยละก็ 0.62% นะเนาะ งั้นพื้นที่ตรงนี้น้อยมากเหลือนิดเดียวก็คือ 0.0062 สีดำๆเนี่ยนะ พื้นที่สีดำตรงนี้ อันนี้ก็เป็นการ ฝึกทำ อ่ะ ก็ คง การเปิดตารางตอนนี้เปิดตารางให้เป็น